คุณผู้ชมครับขยับมาดูยังอยู่ที่สมุทรปราการครับมีเรื่องคนเมายา
อืม
เป็นยาที่มีชื่อว่ายา B5
ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ยา B5 เนี่ยเป็นยารักษาโรคพาร์กินสันครับแล้วก็จะใช้ในการรักษาเกี่ยวกับจิตเวชครับแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมักจะเอายาตัวนี้มาผสมกับยาตัวอื่นกลายเป็นสูตรยาเสพติดทีนี้พอใช้ยา B5 ตัวนี้เข้าไปครับขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนลักทรัพย์บ้านของชาวบ้านปรากฏว่าคืนเดียวเท่านั้นครับก่อเหตุไปถึง3หลังด้วยกัน กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายครับอายุราวๆ 25-30 ปีใส่เสื้อคลุมไรเดอร์สีเขียวขาว แล้วก็เข้าไปรื้อค้นขโมยทรัพย์สินภายในบ้านของชาวบ้านครับหลังจากนั้นได้ทรัพย์สินไปแล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมชนสิทธิธรรมคุณที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับ เมื่อคืนวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบครับไปพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดทิ้งเอาไว้โดยรถคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับ ขณะที่ตำรวจเนี่ยกำลังจะนำรถจักรยานยนต์ออกจากที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ยที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าอ๋อรถคันนี้เป็นของวัยรุ่นที่มาก่อเหตุลักทรัพย์ในชุมชนนี่แหละ
ค่ะ
มีผู้เสียหาย3คนเลยนะซึ่งผู้ก่อเหตุใช้ยา B5 ไปแล้วก็มีอาการมึนเมาแล้วก็ออกไปก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์บ้านของชาวบ้านครับ
ทางไหนฮะ
ประตูนั่นแหละ
ทางหน้าบ้านเลยทางเข้าเดินเข้ามาเฉยเลย
จ้า
ลักษณะเป็นไง ไอ้คนเนี้ย
ก็เหมือนคนเมาอ่ะเมาไม่ใช่เมาเหล้านะ ก็เดินมาเนี่ยบอกเขามาหาเพื่อนเขาบอกเราก็บอกว่าเพื่อนชื่ออะไรเขาบอกเพื่อนย้ายไปแล้วเอาย้ายไปแล้วแล้วตีหนึ่งเข้ามาบ้านคนได้ยังไง
โอ้โหกลางดึกเลยครับ
ค่ะ
ตีหนึ่งเลยครับเข้าไปบ้านใครก็ไม่รู้ฮะลักษณะท่าทางอย่างที่คุณพี่เขาบอกว่าลักษณะคือเมายาไปเลยอะฮะ ทีนี้จากการตรวจสอบใต้เบาะรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับไปพบมีเสื้อผ้าอยู่2ชุดตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบคนที่ห้องเช่าของผู้ก่อเหตุไปพบกางเกงยีนขายาว1ตัวโทรศัพท์มือถือ1เครื่องแล้วก็ยังมีมีดปลายแหลม1เล่มที่วางทิ้งเอาไว้ด้านหลังของห้องเช่าครับแต่ว่าเข้าไปตรวจสอบเนี่ยเจอแต่ข้าวของเหล่านี้ไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุครับ
อืม
ไม่รู้ไปเมายาอยู่ตรงไหนหรือว่าได้สติแล้วหลบหนีไปหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวทีนี้เป็นข้อมูลนิดนึงคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตัวยา B5 ที่บอกว่าเราไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่ว่าเอ๊ะมันเป็นยาเสพติดหรือยังไงเนี่ยนะครับยา B5 ที่ผู้ก่อเหตุกินเข้าไปเราได้คำตอบจากเพจหมอแลบแพนด้าครับเคยให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่ายา B5 เนี่ยเป็นยาที่ใช้ในการรักษาโรคพาร์กินสัน
อืม
แล้วก็ใช้ในการควบคุมผลข้างเคียงจากการใช้ยาจิตเวช แต่วัยรุ่นเนี่ยนำยาตัวนี้ไปผสมกับยาชนิดอื่นๆแล้วก็กลายเป็นยาเสพติด ทีนี้พอใช้ยานี้เนี่ยที่เขาผสมกันแล้วสูตรยาเสพติดเนี่ย พอใช้ไปมันเข้าไปสู่กระแสเลือดมันเข้าไปสู่สมองระบบประสาทเนี่ยมันก็จะมึนๆงงๆมีอาการหลอนๆครับอาการที่แสดงออกมาก็จะคล้ายๆกับคนเมายาเสพติดยังไงอย่างนั้นแต่ผลข้างเคียงต่อร่างกายในระยะยาวเนี่ยมันอันตราย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็ไม่ได้ต่างกับเรื่องของการใช้ยาเสพติดหรอก
อืม
นะฮะนี่ฮะไม่รู้ไป สรรหาได้ยังไง
อืม
ผสมไปผสมมากลายเป็นยาเสพติดซะอย่างนั้นนะครับ
อย่าหาทำนะต้องเตือนวัยรุ่นนะแบบนี้ไม่ดีต่อร่างกายเนี่ย
ครับ